ตัว บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับ ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถสวยใช้งานน้อยนะครับรถปีหกห้านะครับเลขไมล์อยู่แค่เก้าสิบเอ็ดชั่วโมงเองนะครับรถสภาพสวยเลยเดิมๆนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อน อ่ะนะครับเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับรถแท้ไมล์แท้นะครับ ทุกอย่างก็จะอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ สีสันอะไรของเขาเดิมๆสวยเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลย รถไม่เคยแกะเลยนะครับเนี่ยดูซีล้อหน้านะครับพวกลูกหมากคันส่งอะไรพวกนี้จะเป็นของเดิมติดรถนะครับ ยางหน้านะครับยางหลังเป็นของเดิมนะครับนี่ดูปากใบดันนะครับ คันนี้ก็จะติดมาเป็น ใบดันตาช้างนะครับจากโรงงานก็จะเป็นคันบนแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่มีแตกเลยนะครับด้านท้ายสวยนะครับ แห้งๆนะครับดูง่าย marking โรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยไม่เคยแกะเลยพวกหัวนงหัวน็อตอะไรต่างๆนะครับเดิมๆนะครับ เนี่ยพวกโซ่ข้างอะไรพวกนี้ยังสวยๆอยู่เลย ทั้งสองด้านนะครับซีล้อหลังยังไม่เคยแกะ รถไม่เคยแกะทั้งคันนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการหารถเล็กๆนะครับเอาไว้ใช้งานส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัดหญ้านะครับหรือว่าจะลากไอ้พวก ถังพ่นยานะครับตัวนี้มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมันก็ไปของมันเรื่อยๆสบายๆพ่นยาตัดหญ้า เกียร์อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเอาได้เลยนี่ดูพวกแป๊บไฮดรอลิกนะครับเดิมๆนะครับ ซีลลงซีลล้อไม่เคยแกะนะครับอ่ะรถสภาพใหม่เลยนะครับเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยจริงๆนะครับ รถปีหกห้านะครับมีใบดันแล้วก็เดี๋ยวผมให้ตัดหญ้าใหม่นะครับด้านหลังตัวหนึ่งนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพใหม่ๆ เดี๋ยวพาลองขับเลยแล้วกันเนาะเครื่องไม่มีอะไรหรอกนะครับเดิมๆเดี๋ยวลองให้ดูนิดนึงก็ได้ เนี่ยเครื่องยนต์แบบ เงียบๆติดง่ายนะครับเสียงแบบไดสตาร์ทนี่แบบยังเพราะๆอยู่เลย อ่านะครับนี่นะครับเครื่องประมาณนี้นะครับ ไม่เคยแกะนะครับแห้งๆเดิมๆแบบสวยๆใหม่ๆ รถใหม่อ่ะสภาพรถใหม่นะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูก้านวัดฝั่งนู้น เดี๋ยวไอ้พวกน้ำมันเครื่องกรองอะไรผมเปลี่ยนให้นะ ลูกค้าแบบเอาไปแบบใช้งานได้เลยอ่ะ นี่การวัดอยู่ฝั่งนี้นะครับการวัดน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าไม่มีไอนะครับไม่มีไอนะครับแต่น้ำมันกระเด็นนะครับอันนี้ก็ปกตินะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับรถสภาพสวยใหม่เลยนะครับดูพวกสติกเกอร์นะครับ marking โรงงานนะครับสวยๆอยู่ครบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองขับดูนะครับ นี่นะฮะเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ อ่านี่ก็ไฮดรอลิกก็ขึ้นลงปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์หน้าเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่หนึ่ง สอง สามแล้วก็ถอยหลังนะครับแล้วก็จะมี อีก step หนึ่งนะครับช้ากลางเร็วนะครับ ก็เป็นเก้าหน้าเก้านะครับหลังสาม อันนี้เกียร์สองนะครับเกียร์สอง high นะครับ อันนี้เกียร์สามนะครับ ก็โดยรวมนะครับก็ถือว่ารถสภาพใหม่นะครับเก้าสิบชั่วโมงเองนะครับ คือแทบไม่ได้ใช้งานเลย ก็นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ คันนี้มีใบดันหน้านะครับของตาช้างนะครับเป็นคันบนนะครับแล้วก็จะมีเครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใบดันตัดหญ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนกรองทั้งหมดให้เช็คฟงเช็คไฟให้พร้อมใช้งานเลยนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูก็ add ไลน์มานะครับวิดีโอคอลนะครับดูรถก่อนนะครับเหมือนตัวจริงหรือเปล่านะครับ ใช่คันเดียวกันหรือเปล่ามีรถจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วค่อยโอนมัดจำคือผมจะขอมัดจำค่าขนส่งนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลผมขอมัดจำค่าขนส่งแล้วก็ส่วนที่เหลือผมไปเก็บที่ปลายทางนะครับรถไปถึงบ้านแล้วก็เก็บที่ปลายทางนะครับ <coughs> เวลาโอนมัดจำก็โอนเข้าชื่อบริษัทพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับผมไม่ได้โอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลนะครับสบายใจได้นะครับไม่ใช่มิจฉาชีพ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการหารถเล็กๆนะครับไว้ใช้งานส่วนตัวนะครับ